คณะเทคนิคการแพทย์ วิทยาศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ1และเหรียญทอง ทักษิณะจึงจรัสทรัพย์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ1กนกอรธนสูตร สวรสศรีสถาพร นุชรัตน์อุไรรักษ์ จิตติมาดวงศรี ดนุสรณ์เมืองแพน มนสิชาอริยชาติ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2ดารารัตน์โสดาดี นภิสาธรานนท์ พิมสุดาพัชระอาภา ถาภกรเทพนรินทร์ อริสาเรืองบุตรนาค ปัทมาพรหมจันทร์ มัทุรสไกลแก้ว รามประจิต สันดุสิตคำประภัย ปิยธิดาแก้วลา ภัทราพรรุ่งเรือง สกุลสุข นิสิตาชัยหงสา จิรพันธ์แสงสุริยะ ธัญพรลีศักดิ์สกุล ธนันวันจันทาทุม พิมพการเสงี่ยมวัฒนะ จิดาภาแก้วมณี สุกัญญาจันทเขต จัญญพรขาววงศ์ ณัฐนนท์ซาตา สุธิชาสอนชัย มุอุสาชัยมานเดช จุฑากุลกมลรัตน์ ปิยนันท์ไขแสงจันทร์ ชาตินนท์ทองบุญเรือง บุตราพรกิ่งไทยสงฆ์ พัชราพรตันสถิตกุล พิญญาลักษณ์ชัยฤทธิ์ พัสรารุ่งรัตนพงศ์พร สราวณีสอนล้อม ชนทิชาศรีสมัย สุภกรชัยเชษฐ์ วิลาสินีปิยวรากร พันธิตราสุดาเดช ธนันดาติ้วทอง นุจรีศรีฐานสร เพียงดาวนาทันเลิศ วิทยาศาสตร์บัณฑิต กนกวรรณภาริตา กนกวรรณรอดดารา กนกออนมลิลา กมลชนกบุญสิริ กรกมลสุทธิปภา กวิตาปุ่นสกุล กัญญารัตน์เจนป่า คันชิตสายแก้ว คริสตการ คำจันลาด คุณัญญาสุรพร จันทรัตน์เชิดฉาย จันวิมลสูทอง จิตินันนายเนตร จุฑาทิพย์บูราณ จุนรัตน์วรครบุรี เจนจิราสรศาสตร์ ฉัตรินวงศ์สวัสดิ์ ชนทิชาเกิดแก้ว ชนทิชาต่ออำนาจ ชนรดาศรีหากุลัง ซูเฟียรอนิง ยานวุฒิสืบวิเศษ ทิติมาชัยชาญ ณัฐิกาเกียรติเจริญสิริ ณัฐยาทองเหลา ณฐาพรเนียมสำโรง ณัฐพลสาชัย นรดาเสนาชนะ ธินาพรภูศรีโสม เทียมเทพอุทาภักดี ธนพลกฤษสุวรรณเจริญ ธนัยนันท์เพชรประวรรักษ์ ธนาวันทองศรี ธรัญชนารัตนชมพู ทิยาภาจันเทพ นพรัตน์เบญจวัชรินทร์ นวลชวีหงสามนุษย์ ณัฐมนบุญลือ นิพาพรพวงมาลา ปนัดดาชัยประโคม ปราโมทพลเยี่ยม ปริญญาพรแก้วยศ ปิยธิดาสุรนาถพรพันจัญญาเมธากุล พันนิพาเอื้องานพันนีใสแจ่ม พัชรีพรอุทัยเรือง พิชยวันอภิโชติมหากุล พิชามนคุณศึกษา พิมพรจินดาคำ พิยาพรอ่อนศรี เพนนทีมูลเผ่า พานุมาตรทองสัน มนัสวรรณสิริบาล มัชชิมาเคนชมพู มุทิตาจันทเดช วรนิษฐาสาขากร วรัชยาพิมพา วรินดาหลักกำแพง วัชระคองนนสูง วิทยากองแก้ว วิไลวันกุลสันเทีย ศศิวิมลแพรไทยสงฆ์ สิริญญาถาวร สุทธินีญาติคำ โสภิฐาภูกาบิน สิทธิศักดิ์ทาบศรี สุขุมาพรเหล็กสัตย์สุพิชาวิวัฒโนดม สุภาพรก้อมมณีสุรานีมะอีกะ สุวนันท์สำเภา สุวัฒน์ชอบขาย สวภากิจรุ่งพิพัฒน์หทัยการรักสกุลแก้ว หฤทัยมายโค อธิตาหมันหมาย อรพันธ์สุดทอง อัธนนท์เนื่องหิรัน อัธพล น้อยสิริ ออนอนงวงคำจันทร์ อริสลาหมายเจริญ อังสุดา เลขกลาง อัชราแช่มชื่น อารัมปลั่งกลาง อรพันธ์สุดทอง อัธนนท์เนื่องหิรัน
โนเอวัง
อัชราแช่มชื่น อารัมปลั่งกลาง
สุชยมังคะเลอปรา